ในที่สุดอาร์เซนอลก็ไม่แพ้แมนซิตี้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถปาดหน้าคว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ได้สำเร็จนะครับ คลิปนี้ครับชวนทุกคนคุยหลังเกมกันหน่อยครับ เกมที่ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้ชนะในเกมนะ แต่ว่าก็ไปชนะดวลจุดโทษ ซึ่งก็มีรายละเอียดมากมายในเกมที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมาคุยกันหน่อยครับ
สนับสนุนโดย SUZUKI ERTIGA Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 699,000 บาท และข้อเสนออื่น ๆ อีกเพียบที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม www.suzuki.co.th
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับ พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับ และคลิปนี้ครับชวนคุยกันหลังเกมกันหน่อยนะครับ เกมที่อาร์เซนอลครับจั่วหัวในการแข่งขันฟุตบอลฤดูกาลนี้ครับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเล่นในโล่การกุศลนะครับคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับเตะกันที่เวมบลีย์ครับสนามแห่งชาติของอังกฤษเขานะครับแล้วก็เป็นสนามที่ต้องบอกว่าเป็นสังเวียนแข้งในรายการใหญ่ๆนะครับ FA คัพนี่ก็ใช่นะครับแล้วก็อีกหลายๆรายการยูไอคาราบาวคัพนี่ก็ใช่นะครับแล้วก็อีกหลายๆรายการเลยนะครับก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าอยากชวนทุกคนคุยกันหน่อยนะครับคุยหลังเกมกันหน่อยนะมาเป็นเซียนหลังเกมกันบ้างนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ให้ทายผลทายสกอร์กันไปก่อนหน้าแล้วนะครับก็หลังเกมคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับชอบใครเป็นพิเศษนะครับนักเตะใหม่ทั้ง3คนได้ลงครบเลยนะครับฟอร์มการเล่นเป็นอย่างไรบ้างก็คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับ ก่อนจะไปดูรายละเอียดของเกมนะฮะผมมีเรื่องอยากจะแจ้งทุกคนทราบก่อนนะครับเดี๋ยวในฤดูกาล 2023-2024 นะครับช่องคุยกันเนอร์ของเราเนี่ยนะครับได้รับข่าวดีครับเราจะได้ภาพลิขสิทธิ์ของพรีเมียร์ลีกเนี่ยมาประกอบในการทำคลิปวิดีโอให้ทุกคนดูด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับแต่ว่าจะเฉพาะใน YouTube เท่านั้นนะใครที่ดูผ่านช่องทางอื่นๆอยู่ดูผ่าน Facebook อยู่ดูผ่าน TikTok อยู่แล้วยังไม่ได้ตาม YouTube นะครับฝากไปตามที่ YouTube ด้วยนะครับจะได้ ติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับแล้วก็จะได้ดูไฮไลท์จะได้ดูภาพประกอบนะครับที่เป็นถูกต้องลิขสิทธิ์ของพรีเมียร์ลีกเนี่ยให้ทุกคนได้ติดตามกันนั่นเองครับว่าแล้วเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับ11ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง 2 ทีมนะครับของอาร์เซนอลเนี่ยมีการปรับเปลี่ยน line up นะครับเพราะว่าเราได้ตัวนักเตะใหม่มาพอสมควรนะครับ11ผู้เล่นตัวจริงของอาร์เซนอลหน้าตาเป็นแบบนี้ครับมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นอารอนแรมสเดลนะครับกองหลัง 4 คนครับมีทางด้านของเบนจามินไว้ยืนขวาครับแล้วก็จูเลียนทิมเบอร์ขยับมายืนซ้ายเพราะว่าซินเชนโกไม่พร้อมที่จะลงในเกมนี้ครับแล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟยังคงเป็นวิลเลียมซาลิบ้าจับคู่กับกาเบรียลมากาเยสนั่นเองครับ มิดฟิลด์ครับใช้ทางด้านของโทมัสปาเต้เป็นมิดฟิลด์ตัวรับแบบเต็มตัวเลยนะครับคู่กับดิแคนไรส์ครับแล้วก็มีมาร์ตินโอเดกาเป็น playmaker นะครับซ้ายขวาครับใช้ทางด้านของกราเบรียลมาร์ติเนลลี่ครับแล้วก็บุกโยซาก้ากองหน้าตัวเป้า หรือว่าจะเรียกว่า false nine อะไรก็ได้นะครับก็เป็นคล้ายฮาวเวิร์ดนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงที่พร้อมที่สุดของเราณเวลานี้นะครับเพราะว่ากาเบรียลเชซุสบาดเจ็บอยู่นะครับแล้วก็ ซินเชนโกไม่พร้อมที่จะลงนั่นเองครับทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับตามผังก็ขึ้นมาเป็น 4-2-3-1 เหมือนกันนะครับแต่ผมเท่าที่ดูเนี่ยช่วงแรกเหมือนจะยืนเป็น 4-4-2 นะผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของออเตก้าครับกองหลัง 4 คนครับไคลวอลเกอร์เป็นกัปตันทีมครับแล้วก็มีอาจจะยืนฝั่งซ้ายครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟใช้จอห์นสโตนจับคู่กับทางด้านของดีอาร์สครับแล้วก็กองกลางครับใช้นักเตะใหม่อย่างโควาซิชครับจับคู่กับโรดี้นั่นเองครับแล้วก็มี ตัวทำเกมอย่างแจ็คกริดยืนฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ซิวายืนขวามีอาวาเลสนะครับเล่นร่วมกับทางด้านของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับเริ่มเกมมานี่ต้องบอกว่าทั้ง 2 ทีมเนี่ยเล่นด้วยความมั่นใจนะครับทางด้านแมนซิตี้เนี่ยตอนแรกก็ผมคิดว่าอาจจะไม่เน้นมากนะครับแต่ว่าก็ดูไม่เบาเหมือนกันนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยลงเล่นในรายการนี้เนี่ยช่วงหลังเนี่ยไม่ได้แชมป์เลยนะครับเป็นรองแชมป์ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็เริ่มต้นเกมขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็นทางฝั่งซิตี้ได้มีโอกาสส่องก่อนจากทางด้านของโรดี้ครับยิงเรียกว่าถากเสาไปนิดเดียวเลยนะครับและหลังจากนั้นครับอาร์เซนอลก็มีโอกาสแบบว่าโคตรจะโอกาสทองครับขึ้นเกมมาทางขวาครับเบนจามินไว้ครับหลบอาคารจี้มาสวยงามนะครับก่อนที่จะปาดเข้ามาด้านในให้คายฮาวเวิร์ดครับก็ยิงไม่ได้เรื่องเลยครับนะฮะเรียกว่าไม่มีทรงอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับก็ไม่สามารถที่จะทำอันตรายให้กับซิตี้ได้นะครับถึงแม้ว่ากาเบรียล มาร์ติเนลลี่จะมาซ้ำในจังหวะต่อมานะครับแต่ว่าก็โดนผู้เล่นซิตี้เนี่ยเข้ามาบล็อก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ก่อนหมดเวลาเล็กน้อยครับซิตี้ครับโดยทางด้านโรดี้เนี่ยนะครับเห็น แมนยูครับโอนาน่าโดนยิงครึ่งสนามครับอยากทำบ้างครับนะฮะพวกก็เลยล่อแรมสเดลเขาให้ครับแต่ว่าโชคดีครับนางยิงไม่ตรงกรอบนะครับก็แต่ว่าก็เฉียดไปนิดเดียวนะตอนแรมสเดลก็ขึ้นมาสูงจริงนะครับแต่ว่าก็โอเคละกลับมาวิสัยก็ยังสามารถปัดป้องได้แต่ว่าลูกนั้นยิงไม่ตรงกรอบเองครับหลังจากนั้นครับครึ่งเวลาหลังครับซิตี้บี้หนักใส่อาร์เซนอลจริงๆนะครับแล้วก็มีจังหวะเกือบได้ประตูหลายต่อหลายครั้งครับจนมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับเอาเควินเดอะบอยลงมาเนี่ยโอ้โหเกมแบบเปลี่ยนมากแล้วก็เอาทางด้านโคพาลเมอร์ครับแทนที่เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ที่วันนี้ค่อนข้างเงียบครับโดนนักเตะอาร์เซนอลประกบติดจนเรียกว่าแทบจะไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลยนะครับก็เอาพาลเมอร์ลงมาเนี่ยเป็นตัวแสบทันทีครับส่วนฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนครับเอาจูเลียนทิมเบอร์ออกไปพักครับแล้วก็เอาทางด้านของคลินเทนี่ลงมาเล่นครับลงมาเล่นจังหวะแรกก็โดนทันทีเลยครับ เป็นจังหวะขึ้นเกมมานะครับฟิลโฟเดนเนี่ยตัดบอลจากแดนตัวเองมาได้นะครับแล้วก็ไล่ขึ้นมาแทงมาทางด้านฝั่งขวานะครับซึ่งก็เป็นฝั่งซ้ายของอาร์เซนอลนะครับตอนแรกเนี่ยทางด้านเทียนี่เนี่ยสกัดไว้ได้แล้วนะครับแต่ว่าสกัดไปเข้าทางเควินเดอะบอยครับเบิ้ลให้กับพาเมอร์ต่อนะครับหลังจากนั้นก็ปั่นโค้งๆเลยครับนะสวยงามครับเทียนี่ก็เรียกว่าล้มเป็นลูกแมวเลยครับนะฮะไม่มีทรงเลยครับแล้วหลังจากนั้นก็เป็นประตูครับทำให้แมนซิตี้เล่นง่ายครับนำ1-0ครับในนาทีที่ 76 ครับหลังจากโดนนำครับอาร์เซนอลดับเครื่องชนเลยครับมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นอีก 3 คนนะครับเอาเอ็ดดี้เอ็นเกเทียลงมาแทนดีแคนไรส์ครับเอาสมิธโลลงมาแทนกราเบลมากาเยสครับถอดกองหลังใส่แนวรุกเลยนะครับเอาฟาบิโอวิเอร่าลงมาแทนคายฮาวเวิร์สนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นการทุบหม้อข้าวตัวเองแล้วก็ลุยเต็มที่ครับแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับถึงแม้ว่าจะมี เรื่องของ จังหวะโดนสวนมาบ้างนะครับจังหวะโดนเกือบทำให้เสียประตูบ้างนะครับแต่ว่าคนสำคัญที่ลงมาแล้วเปลี่ยนเกมได้คือทอสซาครับนะลงมาแทนกราเบรียลมาร์ติเนลลี่เนี่ยนะครับก็ยิงประตูตีเสมอได้นะครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะทดเวลาบาดเจ็บของพรีเมียร์ลีกเนี่ยต่อจากนี้จะเหมือนฟุตบอลโลกคราวที่ผ่านมานะครับที่กาตาร์นะก็คือจะทดตามจริงเลยนะครับสมมุติว่ามีรวมๆแล้วเนี่ยจะต้องทดไป8นาที9นาทีก็ตามนั้นเลยนะครับเกมนี้ทด8นาทีครับแต่ว่าในจังหวะช่วงของทดเวลาบาดเจ็บเนี่ยมีการบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับมีการปะทะกันของ คายวอลเกอร์กับโทมัสปาเต้ครับก็เลยทำให้ต้องยืดไปอีกหน่อยนะครับและไอ้ยืดไปอีกหน่อยนี่แหละนะครับทำให้อาร์เซนอลตีเสมอจนได้ครับจากจังหวะเตะมุมครับก็บูกโยซาก้าเล่นสั้นมาที่ทอสซาครับแล้วทอสซาก็ปั่นด้วยซ้ายนะครับมันไปฉลับนิดนึงครับฉลับอากาจีครับทำให้ออเตก้าเนี่ยหลงทางหลงเหลี่ยมไปเลยนะครับแล้วก็เป็นประตูตีเสมอจนได้นั่นเองครับและเมื่อเสมอก็ต้องยิงจุดโทษเพราะอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ก่อนเกมนะรายการนี้ไม่มีการเสมอกันนะครับจะต้องหาผู้ชนะเท่านั้นและถ้าเสมอกันจะต้องดวลจุดโทษต่อนั่นเองครับในการดวลจุดโทษก็สนุกครับทั้ง 4-5 คนของอาร์เซนอลเนี่ยทำประตูได้หมดเลยนะครับจุดไฮไลท์เนี่ยมันอยู่ที่ 2 คนของแมนซิตี้ครับคนแรกเนี่ยอาร์เซนอลเล่นได้ยิงก่อนนะครับโอเดกาดกัปตันทีมครับซัดไปเป็นประตูนำออกนำไปก่อนนะครับหลังจากนั้นเควินเดอบรอยน์ครับกัปตันทีมของแมนซิตี้ครับยิงไปชนคานเข้าให้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้อาร์เซนอลได้เปรียบทันทีนะครับและหลังจากนั้นครับคนที่ 2 ของอาร์เซนอลทอสซาครับคนยิงประตูตีเสมอก็ไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังครับยิงออกนำไป 2-0 นะครับแล้วก็คนต่อมาของซิตี้เป็นทางด้านของเบรนาโดซิลบาครับก็มายิงประตูแรกให้กับซิตี้ได้ในช่วงยิงจุดโทษนะแล้วก็บูกโยซาก้าครับคนนี้เนี่ยตอนมายิงเนี่ยผมแอบเสียวนิดนึงแม่งน้องบีเพิ่งจะพลาดมาในเกม pre-season นะครับมันจะพลาดอีกปะวะนะครับสุดท้ายครับก็เรียกว่าไม่พลาดนะครับก็ยิงให้อาร์เซนอลเป็นลูกที่ 3 นั่นเองครับและไฮไลท์มาอยู่ที่คนนี้เลยครับโรดี้ครับโรดี้เนี่ยระหว่างเกมเขาก็ยังคงรักษามาตรฐานเดิมนะครับก็เล่นตุกติกเล่นไม่ค่อยน่ารักนะครับโอเคแฟนซิตี้อาจจะ love แหละแต่ว่าคู่แข่งอาจจะไม่ค่อยชอบนะครับแล้วก็คนสุดท้ายครับของอาร์เซนอลครับฟาบิโอ วิเอร่าครับก็ยิงประตูปิดกล่องครับให้อาร์เซนอลชนะในช่วงดวลจุดโทษไป4-1 คว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ได้สำเร็จนั่นเองครับ มาดูหลังเกมกันหน่อยนะครับหลังเกมเนี่ยมิเกล อาร์เตต้าก็ต้องเป็นคนให้สัมภาษณ์เนาะก็ออกมาบอกว่ามีความสุขมากกับ ในการได้แชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์แล้วก็เขาพูดถึงเวมบลีย์เลยว่าการมาที่เวมบลีย์แล้วได้แชมป์เนี่ยมันช่างหอมหวานมันช่างทำให้ทีมมีความสุขมันทำให้เขามีความสุขมากนะครับก่อนหน้านี้ก็มาได้แชมป์แรกที่เวมบลีย์ในการคว้าแชมป์ FA คัพนั่นเองนะแล้วหลังจากนั้นก็ได้คอมมูนิตี้ชิลด์แล้วก็ ได้คอมมูนิตี้ชิลด์ซ้ำอีกครั้งหนึ่งในรายการนี้นั่นเองครับส่วนอีกคนหนึ่งครับที่ถูกจับจ้องจับจดมากครับนั่นคือดีแคนไรซ์ครับเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมนี้เลยนะเรียกว่าเนียนตาเนียนกริบนะครับทั้ง 3 คนเนี่ยผมว่าเดแคนไรซ์สอบผ่านเลยนะครับแล้วก็ปรับตัวเข้ากับทีมได้อย่างรวดเร็วครับมีนักข่าวไปสัมภาษณ์หน่อยครับก็หลังจากย้ายมาเป็นค่าตัวสถิติสโมสรนะครับเขาบอกว่าผมตื่นเต้นมากๆครับนี่คือสิ่งที่ผมจินตนาการไว้ตอนก่อนมาร่วมทีมนะครับซิตี้เนี่ยทำให้อาร์เซนอลเจองานที่ยากลำบากนะครับแต่ว่าเราก็คาดการณ์เอาไว้แล้วนะครับผม happy มากๆครับพวกเราต้องมีความอดทนนะครับในการเจอกับซิตี้นะครับเหมือนกับที่มิเกลอาร์เตต้าบอกว่าไว้ก่อนเกมเลยนะครับผมรู้สึกว่าตัวเองได้พัฒนาขึ้นในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาครับแล้วก็มี ได้รับความรู้ได้รับอะไรเยอะแยะประสบการณ์ใหม่ๆมากขึ้นนะครับผู้จัดการทีมอาร์เตต้าเนี่ยบอกผมว่าผมจะต้องทำอะไรและจะต้องพัฒนาไปในทิศทางไหนอย่างไรนะครับผมมั่นใจว่าฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลที่ดีสำหรับอาร์เซนอลเราต้องโฟกัสให้ถูกจุดเท่านั้นเองนะครับนี่คือทางด้านของดิแคนไรซ์ครับที่ให้สัมภาษณ์เอาไว้นั่นเองนะก็ถือว่าเป็นนักเตะที่มาแทนที่กรานิตชาก้าได้ดีเลยนะ ผมมีความรู้สึกว่าเขาเล่นเนี่ยไม่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับซะทีเดียวนะครับเหมือนขยับขึ้นมาเชื่อมเกมได้บ้างนะครับในหลายจังหวะเนี่ยขึ้นไป pressing หน้ากรอบของแมนซิตี้ด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่อยากให้ลงเล่นเป็นตัวจริงมากเลยก็คือทางด้านของเลียนโดทอสซาครับทอสซามีประโยชน์กับทีมเรามากๆเลยนะครับเชื่อมเกมได้เอาตัวรอดได้1ต่อ1เนี่ยเขาไม่จนนะครับนะไม่ได้แปลว่ารวยนะหมายถึงทักษะเขาดีนะครับเขาไม่จนเลยนะครับมึงมาเหอะมา2มา3กูเอาตัวรอดได้หมดนะครับแล้วก็มักจะมีประตูมหัศจรรย์ให้เราเสมอและที่สำคัญสุดยิงได้ทั้ง2เท้านะครับคู่แข่งไม่รู้ว่ามึงจะซัดเท้าไหนกันแน่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีทอสซาอยู่ในสนามผมว่าอาร์เซนอลได้เปรียบนะครับก็อยากให้ทีมเนี่ยค่อยๆพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงกันไปนะตอนนี้เห็นแล้วนะครับว่าจากแพ้ซิตี้รัวๆตอนนี้เราเสมอเขาได้แล้วแล้วก็มาชนะในจุดโทษแต่ยังชนะเขาในเวลาไม่ได้นะนี่คือสิ่งที่อาจจะต้องพัฒนาต่อไปครับอ่ะ next step ครับเกมหน้าครับเราจะเปิดสนาม ในการลงเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับกับทางด้าน Nottingham Forest ครับก็เป็นเกมวันเสาร์นะครับในเวลาประเทศไทยเนี่ยเล่นคู่แรกเลยนะครับเล่นตั้งแต่หัวค่ำเลยนะครับใครก็ถ้าสะดวกเป็นแฟนทีมอาร์เซนอลนะครับก็อย่าลืมติดตามกันนะครับแล้วก็ไปดูฟุตบอลนะครับแล้วก็มาเชียร์กันแล้วก็ติดตามคุยกันเนอร์ด้วยนะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ TikTok แล้วก็ต้องบอกแบบนี้ว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยมีภาพของเกมการแข่งขันมาฝากกันแบบถูกลิขสิทธิ์ละนะครับใครที่เป็นแฟนกันก็ฝากติดตามด้วยก็ขอบคุณทาง True ID ด้วยนะครับนะที่กรุณาเลือกช่องเรานะครับในการที่จะเผยแพร่นะครับในเรื่องของภาพไฮไลท์ต่างๆภาพของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับให้แฟนๆในเมืองไทยได้ดูกันแล้วกันนะคิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้ครับชอบนักเตะคนไหนมากที่สุดนะครับหรือว่ามีโมเมนต์ไหนที่อยากคุยอยากแชร์ก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยแล้วกันนะครับนะคลิปนี้ลาไปแล้วครับเจอกันใหม่อีกทีคราวหน้าสวัสดีครับ